คืออย่างนี้ย้ำว่างก่อนแป๊บหนึ่ง หนึ่งเคยเล่น Roblox เปล่าเคยเล่นอยู่แล้ว ชื่อ MRG Music Man X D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  แล้วก็ Nerf Dart Thailand กันนั่นแหละ ก็มีอยู่แค่2 ID ID ในมือถืออันนึงกับ ID คอมอันนึงซึ่งส่วนใหญ่จะเล่นแบบแบดบิสเนียของอบิซาเดนะ ต่อมา2อายุเท่าไหร่10 ปีน้ำสูงเท่าไหร่ ไม่รู้จำไม่ได้ น้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันแต่น่าจะอ้วนเคยช่วยตัวเองไหมไม่ครับ ชอบกินอะไร หมาล่าไม่ใส่พริก ชอบเล่นเกมอะไร ชอบเล่นเกม ก็บอกไปแล้วนี่ Roblox map Bad Business แล้วก็ map บริษัทดือ Animator Hell ถ้า and Son Rubber Co แล้วก็อันสุดท้ายก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะรู้กัน Pac-Man ก็แล้วก็ Curse Animation อีกนะโหน่ากลัวชิบหาย ต่อมา <laughs> ติดตามช่องติดด้วยได้เลยครับ มีแฟน เดี๋ยวถามแบบนี้สิ ชอบชายหรือหญิงชอบผู้หญิงครับ โอ้ SA Dark นี่ รู้จักผมได้ไง แบบคือตอนแรกคือโดน Stick Fighter ไปมาแล้ว ไม่มีอะไรจะดูอ่ะก็เลยไปพิมพ์แล้วก็เจอคุณนี่แหละช่องมันเป็นคลิปคุณอันหนึ่งอ่ะก็เลยกดเข้าไปดูเอ้ยเท่ดีแต่ตอนนั้นยังไม่ได้กดติดตามนะแต่พอลองมาดูแล้ว คนมีแฟนควรสีชมพูมาจากไหนแค่ก็แค่นั้นแหละ